สวัสดีครับ วันนี้รายการเปิดโลกกับคณานันต์ จะมาเล่าเรื่องทางสามแพร่งให้ฟังนะครับ ทางสามแพร่งเป็นทางที่ จะปรากฏบางคนก็มันก็ไม่ได้มีสามแพร่งหรอกครับ บางคนก็มีแค่แพร่งเดียว เป็นทางตรงไปเลย บางคนก็จะมีสองแพร่ง บางคนก็จะมีสามแพร่งไม่เหมือนกันนะครับ ปกติว่า ทางสามแพร่งเป็นทางที่ต้องใช้ไหวพริบดูครับ แต่ผมก็จะเฉลยให้ฟังว่าแต่ละทาง จะไปทางไหน แต่ไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะครับ บางทีทางมันก็สลับกันเป็นทางหลอก อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ทางสามแพร่งคือเส้นทางที่ คนที่เคยอยู่อาวาสนะครับ คนที่อยู่อาวาสสัก14วันไปค้างแรมต่างถิ่น ไปค้างแรมต่างถิ่นหรือต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ ไปค้างนานๆ ไปค้างสัก14วัน หรือค้างจนหนี้สินหมดนะครับ พอหนี้สินหมดแล้วก็ จะเกิดเป็นทางสองแพร่งขึ้นมา เกิดเป็นทางสองแพร่งขึ้นมา ทางหนึ่งคือไปเกิด ทางหนึ่งคือวนกลับมาที่เดิม ปกติจะมีแพร่งเดียวครับ คือทางที่ไปเกิด คือทางขวาครับ ทางเส้นทางทางขวาจะเป็นทางที่เราต้องไปเกิดใหม่ในภพต่อไป ถ้าเราไปอยู่อาวาสหรือไปอยู่ค้างแรมต่างถิ่นนานประมาณสัก 14-15 วัน มันจะมีเส้นทางทางซ้าย สามารถย้อนกลับมา ที่ เดิมได้ เราสามารถย้อนอดีตกลับมาแล้วเดินกลับมาเดินทับกลับมาที่เดิมได้ ส่วนคนที่ แต่งงานเนี่ยแต่งงานได้ก็ ถ้าคนที่เคยสำเร็จความใคร่มาก่อนด้วยมือครับ แล้วแต่งงานได้ ส่วนมากจะแต่งงานกับผู้ชายก็จะแต่งงานกับสาวอ้อๆผู้หญิงก็จะแต่งงานกับ ผู้ชายที่เป็นยังอายุน้อยกว่าหรือยังเด็กที่ยังไม่เคยเลย ถ้าคนปกติคนสำเร็จความใคร่กับคนสำเร็จความใคร่แต่งงานกันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะมันจะเจ็บตัวครับ มันแต่งกันไม่ได้หรอก ต้องมีคนหนึ่งที่ไม่เคยเลย ถึงจะสมรสกันได้ มันมักจะเป็นอย่างนี้ ผู้ชายที่ถ้าหัวงูที่ ชอบเล่นว่าวอะไรอย่างนี้ก็มักจะหาสาวอ้อๆมาแต่งงาน จะได้เกิดทางอีกแพร่งหนึ่ง ทาง จะได้เป็นทางตรงครับ ทางแพร่งที่ เส้นทางตรงจะปรากฏขึ้นเมื่อ ตัวเอง เดินมาที่ตายหรือสมรสแล้วครับ ถ้าสมรสแล้วจะเห็นทางนี้ทางตรง ทางตรงไปข้างหน้าเป็นทางตายนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปในทางสามแพร่งจะเป็นทางที่ ไปนิพพานไปทางดับ ไปทางดับศูนย์ดับสลาย ส่วนเส้นทางขวาเป็นเส้นทางที่ เกิดจากคนทั่วไปก็จะมีทางขวา ปกติทางขวาจะเป็นทางปกติครับ จะเป็นป่ารกชันและมีทางเส้นทางเดินทางขวา ตรงกลางเป็นเหมือนสนามเดินไปทางขวา ทางขวาจะเป็นทางไปเกิดใหม่ ส่วนทางซ้ายจะเป็นทางสำหรับวนกลับมาที่เดิม พร้อมถ่ายรูป
ดูสิ